โอ้ยหายใจไม่ทันแทนคนโก้ทุกคน <laughs> ไม่ได้หยุดเลย ทั้งร้องทั้งเต้นทั้ง entertain ทุกอย่าง แล้วใดๆแล้ว เขาก็จัดเพลงให้เพื่อนนะจ๊ะ อืม ไอ้ที่มันลอยอ่องลองอ่องลอง <laughs> ไปไปโอดิโอเขาขอไว้อะ แล้วจริงๆโตโจธวัชชัยจัดให้แล้ว แล้วคนโก้เขาก็จัดให้อีก เออไม่มาพร้อมเงินไงเขาก็เลยจัดให้แบบแค่ท่อนฮุก อืม ห้าพันนะ โอนเลยนะเพื่อนรัก อืม โอนเลยนะ ตั้งห้าพันเด้อ ครึ่งท่อนนะ โจธวัชชัยร้องให้เต็มเพลงนะคนโก้ สงสัยหมดเป็นแสนน่ะ ไปไปต้องเปย์ให้ธวัชชัยเป็นแสนน่ะ อืม คุณน่ารัก น่ารักมาก ทุกคนเขาเก่ง แล้วแบบ ไม่รู้จะพูดยังไง อ่ะมาอีกแล้วบุ๋มน้องเก่งไง น้องเอาอยู่ เอาอยู่ทุกงาน เอาอยู่ทุกอย่าง entertain มาหมดแหละเมื่อคืนนี้หมอลงหมอลำได้ทุกแนว ทั้งเต้นทั้งอะไร อลิสก็มาตลอด คือแบบว่า อลิสก็ไม่หลับไม่นอนน่ะ ตามเป็นเงาเลย นางคนเนี้ย ตามเป็นเงาเลย ไม่มีใครขอจัดให้หมด อลิสอะ คือไม่ต้องขอเดี๋ยวนี้ ตามเป็นเงาธนดลเลย หรือเป็นตัวจริงของธนดลหรือเปล่าก็ไม่รู้ ธนดลเป็นเงาแทน จริงๆนะทุกคนนางมาตลอดเป็นช่วงๆ อลิสอะไม่เคยขอแต่นางจัด น่ารัก
เจอกูบอบริยานพ่อเม็ดแพ้กูเบิดปี
นุกนุกครับ
ครับไอ้
พอดีอันไอไปเห็นในในกลุ่มปิดมา
ครับ
เพิ่นมี เอฟ ซี พิเศษคนหนึ่งเพิ่นมาขอเพลงไว้ เพิ่นอยากฟังนุกลอง
ได้ยังครับอ๋อนี่บ่กินเหล้ามันขมบ่
บแมนอ่านจอด้วยนะเพิ่นเพิ่นอยากฟังนุกลอง
อย่าลืมอ๋อบ่ได้ลืมหรอกครับ
เอาเป็นนะครับ
ตั้งใจสิบ่หลอกพอมันบ่ให้ติบเลย
เอาเหรอเอาเพิ่นไม่ได้ให้มาบ่
บ่มีติบครับ
โอ้
ที่อยากขอก็ขอครับ
จังสันบ่
จะไอ้ไอ้ประกาศให้ผมได้บ่
ว่า
ขัดผมลองจักทอนจักทอนหกหนึ่งเนี่ย
เออ
ผมขอหาพัน
ขอหาพัน
ได้ล่ะกล้องใช่ป่ะอ้าวนั่นนั่นกล้องนั่น
อ๋อกล้อง
ประกาศให้คอยแน่ประกาศให้คอยแน่
ครับผมประกาศไปถึงปลายปลายโอริโอนะครับ
บอกอ่า ครับ
น้องนุกส่งสารมาว่า ฮุกหนึ่งขอห้าพันได้ไหมครับ
อันนี้บอกแล้วปะ
บอกแล้วบอกแล้ว
เอากล่องยุดใส่ว่ะ อ่ะ
พุ่นพุ่นพุ่น
โอนมานะเพื่อน
นะ
กี่พันนะ
ห้าพัน
อ่ะขึ้นขี้มา เอาแค่หกแค่หกพ่อ ให้ให้ ทดสอบขี่ เอาขี้นี่เด้อเอาขี้นี่เด้อ
ให้เจ้าลอยอองลองเพียงการลองสอน กับเขาอยู่ทางสวรรค์มาวัดเถกเจ้าอย่างพาได้เฮาได้ฟังก็ดีใจ หลาย
เดี๋ยวหยุด ลองสมีกันไปเลย เดิมนะเพื่อนรัก
เปิดบัญชี <laughs> เอาซ้ำดีนบ่บ่ได้เงินโอ้บ่ได้เงินนั่นบ่
สวัสดีพ่อครับ แมน
ครับผม
ขอบคุณครับทุกคนครับ โอ้ยขอบคุณหลายๆครับ ข่อยกันแล้วมาต่อต่อเวลาอยู่ข่อยอยากลองอีกเขาพัฒนากลับ แป๊บนึงนะพี่น้อง เบิดไป
เบิดแล้ว
โอ้ย ฮะ ยังไง สองพันกลับก็เด้อครับพี่น้องครับเดี๋ยวมือจังมือหนาจังพ่อกันไหมเด้อ โอ้ย อ่ะหนึ่งผลงานเพลงสุดท้ายผู้ชายในฝันมอบให้กับสาวๆหน้าเวทีสาวๆที่ชอบเก็บอะไรลึกๆไปคิดไว้ตอนเย็นๆตอนกลางค่ำกลางคืน แต่ตื่นมาไม่ได้เปียกไม่ได้แฉะนะแห้งเหมือนเดิมเพราะว่าน้ำหมดแล้ว อ้าว ขอบคุณครับ เจ้าไห่หลายบาทแล้วได้เอ่ย ไห่หลายบาทแต่ว่าแบงค์ทีละสิบห้าบาทได้สินะ อ้าวขอบคุณครับหนึ่งเมื่อเป็นสุดท้ายผู้ชายในฝันจากนุกธนดลครับผม